เหมือนมึงหยุดอะเก่งอะเหมือนเหมือนมึงเก่งอะว่ากู <laughs> เวลากูจะเล่นอะไรอะ
กูก็ต้องฟังก่อน
เหมือนกูกำลังลุ้นอะ
กูจะได้เบรก
เขาเขินเขาเขินหรือเปล่า
เขินคนเรามันเขิน
เขินเกิน
กูจะได้เบรก
แหละ
คนเรา
ทันนะ ฆาตกรชื่อว่าเดอะด็อกไบนะ
The Dog Bite ด้วย
โห ตัวนี้กูถนัดเลย
ล็อกด้วยนะ
มึงเรียกมันมาหากูดิ
อาจารย์ไปจุก
เดี๋ยวผมถึงผมจะไม่ได้จู้มาหลายเดือนแต่
อย่าพูดว่าให้มันไปจุกเลย
ก็ได้นะมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ทำไมอ่ะ
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนผี
กูปวดหัว อยู่มันอยู่บ้านใหญ่ มาปั่นสิที่บ้านใหญ่อ่ะ
เฮ้ยมันอยู่ชั้นสอง
นู้นอยู่ตรงนู้น
ไม่ได้อยู่
ชั้นสองอะไรอยู่
นู้นนู้นนู้น
อยู่กับเขา
<laughs> มา
ไอหมิวมาปั่นดิขอร้อง
อ๋อ
คุณหมิว
อ้าวก็ปั่นอยู่นี่ไง
เขาเห็น
โอ้โห
ชุดนอนได้นอนหรือเปล่าอันเนี้ย
<chuckles>
ได้นอน มีหัวใจด้วยนะมีหัวใจหลายดวง โอ้โห
โอ๊ย
เฮ้ยมันตึงเหรอตัวเนี้ย
ไม่ ไม่ไม่เขากด
เออ
E ไม่ติดเขากด E ไม่ติด
โอ้โหไปด่าฆาตไปด่าฆาตกรไม่ตึงด้วย
โอ้โหมาร์ตี้มาร์ตี้ไม่ช่วยสาวอ่ะ
โอ้โห
<laughs> ถ้าฆาตกรฟังอยู่จะรู้สึกยังไงนะ
ฆาตกรจะเสียใจเหรอ?
เอาว่ะลุกไปแล้ว
ไอ้ก๊อฟไปช่วยไปไปช่วยไปไปช่วยไปก๊อฟไป
ผมมีโบโลไทม์
โอ้โหพกมาด้วยทีเมื่อวานไม่พกมานะ
เอา
โอ้โห
เมื่อวานไม่ผมเมื่อวานมี
เมื่อวานไม่เคยพกมา อุ้ยเดี๋ยว
พกบอลโลจ้ว
โอ้โหหลังขาด
ไอ้ก๊อฟพกบอลโล่อย่างนั้นเหรออันนี้คือเรื่องจริงหรือเปล่า
อุ้มไม้
ทำแอคนะ
แอกอะไร
เชี่ย
ทำแอคพกบอลโล่
บอกให้ฆาตกรมาตาม
ทำแอคทำแอค ทีเมื่อวานเล่นกับ
มีคนหนึ่ง
ทำแอคทำแอคทำแอค
เพื่อนฝูงไม่พกนะ
ไม่มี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 
เฮ้ยหลุดแล้วไปไหนไม่รู้แล้วหายไล่
เฮ้ยซ้ำปะเนี่ย
ดึงหุ่น
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ดึงหกไป
ไม่ไม่หายไม่หายอยู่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 
เฮ้ยเฮ้ย ผมไม่มีเครื่องปั่นไฟว่ะ
อยู่ไหนอะ อยู่ไหน
บ้านเหลี่ยม
บ้านเหลี่ยม
โอ้ บ้าน
อยากจะ
บ้าน
เหลี่ยม
อยากอยากจะตีปากคนพูดว่าบ้านเหลี่ยมมาก
เหลี่ยม
ทำไมวะ
ทำไมอ่ะ
บ้านเล็ก
มันคือบ้านเล็ก
บ้านเล็กบ้านเล็กบ้านใหญ่อะไรก็ช่างเถอะ
เออ <laughs>
จะตายละ
จะตายแล้วด้วย
เฮ้ย
จะตายแล้วด้วยมาหากูแล้วผีอะ
ก็ให้มันไป
ปั่นไฟชิวๆ
เฮ้ยมันฮกเทฮัก
ว้า ย เย
ปลาไม้ดิห้นู
ยยังก่อนยังก่อนยังก่อน
ปั่นไฟชิวๆปั่นไฟชิว
โอ้โห อีโก้เยอะขนาดนี้กูขอให้ตายไว
ๆโอ้โห
นี่แน่หนึ่งพัน ปากเสียชิบเป่ง
เออปากเสียเกิน
ปากเสียด้วยอยู่กับผมแล้วหรือเปล่านะ
ยังยังอยู่ยังอยู่อยู่กับเราตลอดเวลา
อยู่บ้านเล็กอยู่บ้านเล็ก
ไฟไม่ปั่นวันวันวิ่งวิ่งเล่น
กูปั่นไฟอยู่ตรงที่บ้านเล็กนะ
เออ
โอ้โห
เฮ้ยโอ้กำลังเกาปาก
ปั่นไฟหน่อยก๊อฟ
<laughs> หลุดแล้วนะหายไล่หายไล่
จุกหน่อยจุกหน่อยกูขอร้องครับ
โอ้ฆาตกรฆาตกรหย่อนหย่อนนะรู้จักเปล่า
โอ้โห
เหี้ย
เหมือนเห็นจะเลิกกับผมเลย
อะไร
เห็นจะเลิกกับผมคืออะไรวะ
ด่ากันทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
มันมีไรบอล
โอ้โหไลท์บอลมึงก็ไปฝืนสองมัน
เออกูลองไงเฮ้ยอื้อหือเสียวเลยพวกผมจะล้มว่ะ
ล้มไวเกิน
เขาหลง
โอเคโอเค
เขาหลง
เฮ้ยเหมือนจะยังจะตามมาอยู่เลยอ่ะ
ใช่เขาวิ่งตามไปแล้วนะ
ทำไมฆาตกรมัน
ไม่ได้ stream ครับ
เฮ้ยพี่ก๊อฟตึงเหรอ
ตึงมาก
โอ้โห
ตึงเปรี้ย
ๆตึงเปียนะเหมือนขนมเปียะนะ
ขอปั่นด้วยได้มุยโอ้โหอาจารย์
ขนมเปี๊ยะขั้นเทพ
ปั่นไฟชิวๆ
โอ้โหมีแต่ แอล ที อ่ะ
เอ้า
เฮ้ย
อุ้ย
อ่าฮะ
กูว่าแล้วเชียวลืมปรับปุ่ม
ลืมปรับปุ่มด้วยเซตปุ่มมั่วเราอ่ะ
ใช้ปุ่ม คิว อี นะ
หอกดที่จอหมุนแล้วเนี่ยเราอ่ะ
หมุนไปหาฆาตกร
เฮ้ยไปเครื่องเสร็จไปเครื่องเสร็จกาเยียละกาเยียละ
โอ้ยเดี๋ยว
ทำไมเขาใส่ไรทำไมเขาใส่ไรบอลมา
มาหาฉันอีกแล้วอ๋อ
เขาใส่ไลท์บอลเขาเขา killer แบบสมัยก่อนไงแบบโอสกูอ่ะ
ไม่นะ
ฮิวกูดี
killer แบบโอสกูอ่ะ
ไม่ใส่รองเท้าเดี๋ยวเสี้ยนจะตามมานะ
ไม่เป็นไร
เออ
เพิ่งเพิ่งบวชมาทุกทุกเช้าก็ไม่ต้องใส่อยู่แล้ว
เพิ่ง สึกหรือเปล่า
เพิ่งสึกเพิ่งสึก
อยู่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 กับเราอยู่กับเรา
เพิ่งสึกมา
กูใส่วิก
อยู่กับเรา
ไปเขื่อน
นะเนี่ย
ไปเขื่อนมาหรือเปล่า
ไปเขื่อนมาไปดูดาวมึงชอบดูดาวไหมครับ
ชอบดูดาวนะ
ดาวมีไว้บึง
โอ้โห ไอเชี่ยเอ้ย แตกแน่
เฮ้ยเฮ้ย
สำหรับก๊อฟดาวไม่ได้มีไว้บึงนะดาวมีไว้ดึง
เฮีย
อยู่ตรงมาหรือเปล่าอ่ะ
ไม่ไม้ไม่ไม้
คือไม่ค่อยมีจุดจุกเลยเว้ยตอนเนี้ย
ปั่นไฟชิวๆครับเครื่องที่สามของผมนะครับเครื่องเนี้ย
ไหนบอกมีไรบอล
มันมีจริงมันเลยไม่หาหลบเลย
แล้วส่งทำไมล่ะ
ยั่วประสาทไม่ได้หรอ
ยั่วๆเหรอ
ยั่วยั่ว
ส่องแบบยั่วๆ
เฮ้ยติด
เอ้า
ต้องแบบยั่วยั่ว
คุณลอรี่ทำอะไรอยู่ครับ
เฮ้ยแม่งอยู่กับกูผีอ่ะ
ปั่นไฟอยู่ที่บ้านเล็กนะ
อยู่บ้านเล็กโอเคปั่นไฟอยู่ใช่ไหม
แตกยัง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 
ใช่ ๆ ๆ จะเสร็จแล้ว
บังให้ฉันที
เก่งมากครับ
บังได้
<chuckles>
เออ
เออ
เอาแล้วก็ยัง
เฮ้ยบอลโลไทม์ว่ะถ้าเกิดเรา stream snipe เพื่อนของเรานี่จะเป็นอะไรปะ
คืออะไรอุ้ยโอ้โหดูแม่งวิ่ง
แบบแบบ
อุ้ย
ดิ
เล่นทีมเดียวกันอะไรเงี้ยแต่เรามองจอ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูโลกโอ้โห
เฮีย
เพื่อนเราอยู่อ่ะเป็นเป็นอะไรป่ะวะครับ
มีแทงหลังไหมมีแทงหลังไหม
มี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 เล่นกับมอตอต้องใส่มา
เออแทงไปเลย
ไม่งั้นกูโดนด่า <laughs>
เอ้ยมาตามกูเพื่อ
เฮ้ยเครื่องสุดท้ายว่ะ
สวยคร
เครื่องสุดท้ายัเปิด
บ
ไอ้ก๊อฟให้กูติดเลยไหม
ได้เลย ติดเลย ว้ายช่วยด้วย
เอ้า
ไม่มีไม้แล้วจริงไม่มีไม้แล้ว
โทเทมไฟขึ้นไหวครับ
ว้าย
ออกเลยออกเลยทุกคน
ไม่ออกนะ
ใช่ใช่ออกเลยออกเลย
ออกเลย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 กำลังเปิดนะกำลังเปิดนะ
ฆาตกร
ขวาบนขวาบนขวาบน
ฆาตกรวิ่งไปจุดแล้วแบบ
ไปจุดเลยเหรอ
จุด ไปจุด
ไปจุดเลยนะ
ไปแล้วนะที่ประตูอะ
ประตูไหนล่ะก็บอกดิมีกี่คน
ประตูนี้แหละ
มันมีอยู่ประตูเดียวที่พวกมึงอยู่
เดี๋ยวรอให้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 เฮ้ยเจ็ดสิบสองโอ้โหเกินไปเจ็ดสิบสองอันนั้นน้องเห็นป่ะเฮ้ยกลับไปแล้วกลับไปแล้วเจ็ดสิบสามอ่าแย่ละ
เอ้าทำไมไม่ออกประตูอะ
ก็ผีอยู่ตรงนู้น
ออกยังไม่ได้ออกยังไม่ได้
เปิดเลยเปิดเลยฆาตกรบีบด้วยฆาตกรบีบด้วย
หิวหน่อย
เฮ้ยมันฮักเทคมันฮักเทคสเปคใครมันกลับไปแล้วมันกลับไปแล้วกลับไปแล้ว
ประตูอยู่อยู่นี่แหละอยู่แถวนี้แหละมึงหา
เก้าเก้า
เปิดเลยเปิดเลย
เฮ้ย
เยี่ยม
ออกเลยปะ
เฮ้ยเฮ้ย
ออกเลย ออกเลยออกเลย
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอด้วยรอด้วยมารับหน่อยมา body block ให้ทีนึงกระซิบกระซาบด้วยกระซิบกระซาบด้วยกูจะล่วงแล้วก็เจ็ดสิบสองใส่แม่งเลยแล้วกันเออ
โอ้โห
ยังไม่ได้ใช้ไม้สักแผ่นเลยจริงๆอันนี้สาบานต่อหน้าพระเยซูใช่
ใช่เหรอโอ้โห
ทำตัวเป็น
เช็คดูได้เช็คดูได้ไปวิ่งนับดูได้เลยเฮ้ยแทงหลังไม่ได้เอามาไอ้ก๊อฟ
ภาระชิบหาย มันเฝ้าน่ะฆาตกรเฝ้าแล้วทำไงด
ไม่เฝ้าไม่เฝ้ามันพุ่งไปแล้วมันแดีสไปแล้วมันแดสไปแล้ว
มัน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 วิ่งไปมาวิ่งไปมาไปออกประตูเลยออกประตูเลย
ออกเลยออกเลยออกเลยออกประตู
ออกเลยออกเลยออก
ประตูประตู
เลยออกประตูเลยออก
เลยออกเลย
นี้ประตูนี้เปิดยังอ่ะ
ประตูเลยออกประตูเลย
เปิดทุกประตู
ออกประตูเลยประตูเลยประตูเลย
เอาเดี๋ยว
ออกประตูเลยออกประตูเลย
โอ้
เอาแลกเลือดมาด้วย
โห กูได้แอคหนึ่งทีนะ
เอาเปิร์กแอคมาด้วย
เปิร์กแอคมาด้วย
บังกูที
ตายนะ ดูทรงตาย
น้องหมิว
บังกูท
นะ
น้องหมิวน้องหมิวีน้องหมิวโอ้ยเหี้ยกูตาย
มา มาครับมา มา ไหนอะ
โตแล้วหัดช่วยเหลือตัวเองครับ
ตาย
มา มา คุณริมเดี๋ยวเราหิวให้
ถ้าไม่ยีกลัวตัวบังก็จบแล้วเปล่าวะ
แอคสาวไง
แอคสาวก็ตายไปโลด
ตายไปเลิศ
คนตายคือคนที่เสียสละนะ
ไม่ตาย ไม่ตาย ไม่ตาย
กูตายแล้ว
<laughs>
<laughs>
คนที่ตายคือคนที่ ที่กากนะ
ใช่นี่ผมมาเล่นตาแรกในรอบสามเดือนนั่นน่ะ
วิ่งแม่งอยู่ตรงนั้นแหละจงเนินไม่ยอมวิ่งมาประตูสักที
โอ้ยไอ้ก๊อฟแต้มเยอะกว่าผมได้ไงอะ
ขนาดผมตายยังแต้มเยอะกว่าไอ้เจคือก็ตามนั้นแหละ
อะไรอะไรอะไร
อ้าวแต้มตามฝีมือแต้มตามฝีมือ
ก็มึงไปแอคสามก็มึงไปเออโอ้โห
แต้มตามฝีมือด้วย
ไอ้ก๊อฟโดนฆาตกรจาก PlayStation ไฟว์ ฆ่านะครับน้องๆ
ไม่ใช่ครับคนนี้เขาเล่นจากเอ่อ Epic
อีพีเหรอ
ผิด
Epic